ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีพระเครื่องหลวงปู่แผ้วป่าวโลนะครับแล้วก็ตะกรุดมาเปิดราคาให้ทุกท่านได้เช่าบูชากันเหมือนเดิม นะครับมาชมกันที่รุ่นแรกในวันนี้นะครับเป็นตะกรุดพระพายสะกดทับนะครับ เป็นดอกเล็กนะครับตอกโค้ดสองฝั่งเลยนะตะกรุดพระพายสะกดทับ นะครับเป็นโค้ดของวัดหนองพงนกนะครับโค้ดป่าวโลห้าสิบก็คือเป็นปีการจัดสร้าง นะครับนี่ออกปีห้าสิบวัดหนองพงนกนะครับพิธีจักรพรรดิมหาตราธิราชร้อยแปดคณาจารย์ปลุกเสกนะ วันนี้ มีมาไม่เยอะนะครับพี่ๆนะผมเปิดราคานะครับดอกละสองร้อยบาทส่งให้ฟรี นะครับดอกละสองร้อยรวมส่งนะครับนะ แล้วก็วันนี้มีตะกรุดสามกษัตริย์นะครับตะกรุดสามกษัตริย์ นะ พร้อมกรอบเลยนะครับพี่ๆท่านใดที่ สนใจนะครับผมเปิดราคาดอกละ สองร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งนะ วันนี้มีมาสองดอกด้วยกันนะครับนี่ มีมาสองดอกด้วยกันดอกละสองร้อยห้าสิบนะครับพร้อมกรอบนำไปใช้งานขึ้นคอได้เลยนะครับนำไปใช้พุทธคุณได้เลย นะครับนะ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็มีเป็นตะกรุด ลูกปืนนะครับ ตะกรุดลูกปืนอ่ะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ นี่เป็นตะกรุดลูกปืนนะครับ ออกวัดกำแพงแสนปีห้าศูนย์นะครับนะ อ่าเป็นตะกรุดลูกปืนหลวงปู่แพ้วเป่าวโลนะครับ ประกันแท้ให้ทุกรายการ นะครับพร้อมใบปลิวเดิมจากวัดแบบนี้นะครับนี่ได้มาสภาพเดิมๆเลย อ่าได้มาสภาพเดิมๆเลยนะครับตะกรุดลูกปืนปลอดภัยแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดนะครับหลวงปู่แพ้วเป่าวโลวัดกำแพงแสน แบบนี้นะ เปิดราคานะครับ เอาสองร้อยห้าสิบบาท นะครับเปิดราคาสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นตะกรุดป่าช้าแตกนะครับตะกรุดป่าช้าแตกเป็นเนื้อทองแดงนะครับถักเชือกเกลียวลอยแบบแน่นๆเลยนะครับ พร้อมรูปถ่ายนะนี่ นะครับอ่า ผมเปิดราคาอ่าดอกนี้นะเปิดไว้เจ็ดร้อยบาทนะครับ เปิดราคาไว้เจ็ดร้อยบาทสำหรับตะกรุดป่าช้าแตกนะครับ ราคาเจ็ดร้อยพร้อมจัดส่งนะครับวันนี้ได้มันหนึ่งดอกเท่านั้นนะครับนะ ต่อไปนะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับ เบี้ยแก้ถักเชือกลงรักนะครับแล้วก็ยันหลังเป็น เป็นเนื้อตะกั่วนะครับแบบนี้นะ นี่ เบี้ยแก้หลวงปู่แผ้วนะครับ เปิดราคานะ เอาหกร้อยบาทนะครับนะ เบี้ยแก้ นะครับแก้มนต์ดำแก้คุณไสยนะครับ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับหรือว่าพี่ๆท่านใดที่ มีพวงกุญแจนะครับสามารถใส่พวงกุญแจได้นะ ห้อยกับพวงกุญแจได้เลยนะครับ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเบี้ยแก้นะ ต่อไปนะครับเป็นลูกสะกดกันภัยนะครับ ลูกสะกดกันภัยพิมพ์เล็กนะดอกเล็กเนื้อทองแดง นะครับออกปีห้าศูนย์วัด วัด วัดหนองพงนกนะครับนะ นี่ อ่าโค้ดเป็นแบบนี้ นะครับวัดหนองพงนกเนี่ย เอาราคาเดิมนะครับ สองร้อยบาทนะครับนะ สองร้อยบาทรวมส่งให้นะครับ ไม่บวกค่าส่งนะพี่ๆนะ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็น พระผงท่ากระดานนะครับรุ่นอริยทรัพย์นะ วันนี้ได้มาแบบเลี่ยมนะครับเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานมีจีวรสายสิญจน์ให้ นะครับพระรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับอาวุธปืนนะพี่ๆนะแต่ราคาเนี่ย ถือว่ายังจับต้องได้นะครับราคายังจับต้องได้นะ พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเปิดราคาไว้สี่ร้อยบาทนะครับออกออกช่วงปีประมาณปีห้าศูนย์วัดกำแพงแสนนะครับนะ เปิดราคาไว้สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ แล้วก็มีเป็นปิดตาเนื้อดีบุกนะครับปิดตาเนื้อดีบุกวัดกำแพงแสน เปิดราคา ห้าร้อยบาทนะครับนะเปิดราคาไว้ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ ปิดตาปุ้มปุ้ยวัดหนองพงนกนะครับนะพร้อมเลี่ยมแบบนี้ นะ ปิดตาปุ้มปุ้ยวัดหนองพงนก นะครับถือว่าองค์เดียวเนี่ย มีทุกพุทธคุณเลยนะครับเมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่แผ้วนะครับที่ราคาจับต้องได้นะ นี่ เลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับผมส่งเลี่ยมเองนะเป็นงานเลเซอร์นะครับสวยแน่นอนนะครับผมเปิดราคาองค์นี้สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ สี่ร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ ท้าวเวสสุวรรณทรงจำปีนะหลังเป็นหลวงปู่แผ้วปาวโลนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟ เลี่ยมใหม่ๆนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับนะ นี่ด้านหลัง หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ วัดรางหมัน เก้าสิบเก้า ก็คือหลวงปู่แผ้วช่วงเวลานั้นอายุครบ เก้าสิบเก้า ปีนะครับนะ พิธีไหว้ครูอายุ เก้าสิบเก้า ปี นี่ สวยๆเลยนะครับ เปิดราคา เจ็ดร้อย บาทนะครับ มีกล่องเดิมให้นะ องค์นี้ เจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุ แปดสิบเก้า ปี วัดรางหมันนะครับ หลวงปู่แผ้วเปาวโลนะครับ นี่ สวยๆนะครับ เนื้อทองแดง อ่า ประมาณนี้นะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แผ้วนะครับนะ ครึ่งองค์นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับ ด้านบนเขียนว่าพิเศษ นี่นะครับ วัดรางหมัน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ องค์นี้เปิดราคาไว้หกร้อยบาทนะครับนะ พร้อมเลี่ยม ไม่มีกล่องนะครับนะ เลี่ยมใหม่ นี่นะครับ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญนักกล้ามนะครับ เหรียญนักกล้ามนะ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่แผ้วนะครับ เต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ด้านล่างเขียนว่าป่าวโลนะครับ นี่เหรียญนักกล้ามนะครับ เหรียญนักกล้ามออกช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ วัดรางหมันนะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะครับ นี่นะ องค์นี้เปิดราคาเอาหกร้อยบาทนะครับ เปิดราคาไว้หกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์เลยของหลวงปู่แผ้วนะครับ เป็นเหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวงพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสำริดออกปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ วัดหนองพงนกนะครับ นี่สภาพถือว่าน่ารักดีนะครับนะ สวยเดิม มีกล่องเดิมให้นะครับ เลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ นี่เป็นเนื้อสำริดนะครับ ตอกโค้ดด้านหลัง พร้อมเลี่ยมผมเปิดราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมจัดส่ง มีกล่องเดิมให้นะครับนะสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็มีไม้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ